สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพะขาวาสักเฆสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัญจมัตเตหีภิกขุสัตเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจารุกาธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสนนิปติตาหุนเต พระขวันตังทัศนายาภิคูสังกัรจะอาทาโคจาตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทาโคเอยยังโคพระขวาวาสเกสุวิหารติกาบีรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิคุสังเขนัสสัตถิปัญจมามเตหิภิคุสัเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัสหิจารุกัฏาตุหิ เอวตาเยปุเยนะสันนิปปติตาหุ่นติภักขวันตังทัศนายาภิกขุสังคันจายโนนามะยัมปิเยนาภคกวะเตนุปัสสังขเมยามาอุปัสสังขมิตวะภคกวะโตสันติเกปัจเจกคาถาปาศัยยามาติอัตคโคตาเทวตาสัยยท้าปินามาภะระวาปุริโสสัมจิตังวาปาหังปาศาริยะ ปะสาริตังวาภาหังสัมมินชัยยเอวเมวสุทาวเสสุเทเวสุอันตาหิตาอควโตปุรโตปตุรหสุอทาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมนตังังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาสิ มหาสมัมโยปาวนาสังมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคาตัมห์อิมังธรรมะสัมยังทากิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอาทาโคอปาราเทวตาพระวัตตสันติเกอิมังคาดหังอปาสิตัตระพิกาวสมาทหังสุจิตังอัตโนสุกามกังสุสารเทวะเนตานิฆะเทวาอินทริยานิรักขันติ อันทิติอัทโคอัปปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิกเชตวาขี่ังเชตวาวปะรีคังยินทขี่ังโอหัจจะมมณีชาจะรันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัถโคอัปปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิก เยเกจิพุทธังสารหนังคาตาเซนาเตคามิสันติอปายาภูมิงปะหะยะมานุสรังเทหังเทวกายยังปริปุเรสันติติอทะโคปะคาวาภิคุอามันเตสีเยปุเยนะภิขเวทัสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติ ตถาคตังถาสนายาภิกุสังขันจะเยปิเตภิกเวเฮสุงอติธมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปภวันตานังเอตตปารามเยวะเทวตาสนิปติตาเฮสุงสยธาปิไมหังเอตระหิีเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตรรมะทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตัมปิภพระวันตานังเอตาปร r a m a ย e วะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติสียทาปิไม่ห่งเอตารหิอาจิกิดสามีพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิตสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิตสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสรุปกลงมนาสิกโรธะปาสิตสามีติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะกวะโตปจัตโสสุภะวะเอตตะทวจะสีโรกามนุกัดสามิยถาภุมมาตัสสิตาเยสิตาคิริคภรังปะหิตาตาสัมมาหิตาปุถุส <laughs> ีหวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุธาวิปัสนานาวิลาปิโยปัญจสตยะตววัเอกปิระวัเว ตัตโตอะมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะอาตาปมาครุงสุตวะพุทธัสสะสะสนังเตสัมปาตุระหุงญาณังอะมนุสานาทสานังอะเปเกสตัมัทธคุงสหัสสังอรสัตติริงสตังเอกสหัสสานังอะมนุสานามัทธสุง อะเปเกนตมัทธคุงทิสาสัพพาผูตาอหุงตันจ่สัพหังอภพินญาญาควรกาคิตวานาจักุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวกเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังคิตายสามิคิราหิอนุปปัสโซสัตตสหัสสาวยาก้าปุมากาบีระวัตถวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงปิคุหนังสมิติงวะหนังชาสาหัสซาเฮมะวตายะกฆาณานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงปิคุหนังสมิติงวะหนังสาตาคิราติสาหัสซายะกฆาณานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขนังสมิติงวะนังอิเจเตโสรสะสหัสสะยัคขานาตตวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายัคขานาตตวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสิโน โอทมานาอภิกามุงพิขุนังสมิติงว่านังกุมพิโรราชกัยโกเวปุลัสสนิเวสนังพุยยนังสตาะสหัสสังยาขานังไปยิรุปาสติคุมพิโรราชกไยโกโซปาขาสมิติงว่านังปุริมันจติสังราชาทัตตะรัทโธปัสสะสติคันทัพพานังอาทิปติมหาราชายศสิโวอุตตาปิตัสสะผ้าโวินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันณนาวันโตยักสศศิโนโมทานาอภิกามุงภิกขุหนังสมิติงวะหนังท่าขี่นังจะที่สร้างราชาเวรุลละโตตัสสะาสติคุมพันธานังอาทิปฏิมห้าราชายัสาศิโซปุตตาปิตตสสาภาโวินทนานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันณนาวันโตยักสิโนโมทานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิธิงวานังปัตชีมันจะที่สร้างราชาวิรูปโคปัสสะสติราคานังอาทิปฏิมหาราชายาสสิโซปุตตาภิตัสสาวะโวอินทนามามาภะาอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังอุตตารันจาที่สร้างราชากุเวโรตัปัสสะสติยาคานังอาทิปฏิมหาราชายาสสิโซ โอตาภิตาสาภาโวินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทามนาพิกามุงพิกู้หนังสมิติงว่าหนังปุริมาทิสรัตตาร์ทักขีเนาวิรุณหกโกปัจฉิเมนาวิรูปข้อกุเวโรอุตรังทิสรัจตารเตมหาราชาสมันตาจัตตุโรทิสา ทัทธันละมานาอัตทั้งสุวะเนกาปิราวัฒเวเตสร้างมายาวิโนทาซาอากูวันจอนิกาสัทธามายากุเทนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกรรมเสโทจากินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทปัมมัญโยจะเทวัสุโตจะมาตาลิจิตาเซโนจักันทัพโพนโรราชาชโนสัพโพอากูปัญจศีข้อเจวะติมพารูสุริยวัชชะสา เอเตจันเยจาราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทามานาภิกามมงพิกขคนังสมิติงวะนังอาทาคูนาภาสนาคาเวสาราสหตัชกากัมภาสัตระอากุปายาคาสหยาติพิยามุนาทตระธาจะอาคูนาคยาสสิโนเอราวันโนมหานโคโซภาคสมมิติงวะนัง เยนาฆาราเชสหัสหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักคู่เวหายาซาเตวานมัสปัตตะจิตรัสุปันาอิติเตสะนามังอภยันตธานาฆาราชานมาสิสุปันตเขมมะการสิพุทโสันหิวะจาหิอุปัทวะหยันตานาคาสุปันาสนาณะมังสุพุทังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวะ สวัสดเซตอิทิวันโตยสัสสิโนการะกัญชามหาิสมาอสุราธานาเวค้าาเวปจิติสุจิติจัปะหาราโทนมุชิสหะสัตตันจาพริปุตตานังสัพเพเวโรชานามกาสันในหิตวาพลิงเซนังราหูพาทธามุปาขามุงสามายโยธานีพัฒนเตภิคู่นังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปัทวิจัเตโชวายโยตถาคุงวารุณาวรุณาเทวาสมโมจายัสสะสะสหะเมตตากรุณากายิกาคูเทวายัสสิโนทัสเสททัสทากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามงภิกขุนังสมิติงวานังเวนทูจะเทวาสหาริชา อาสัมมาจัทุเวโยมาจันทัสุปานิสาเทวาจันธรรมาคูปุรักกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักกิตาณขัตตานิปุรากกิตวาอาคูมันทาวาลาหกาวาสุนังวาสาวเสถโทสักโปาคาปุรินทัโททัศเซเตทัศสถากายสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันน้าวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกกาโงภิกขุนังสมิติงวะนัง หากคูสหภูเทวชารมกิสิขาริวะอริธกาจโรชาจอุมมาปุภานิภาสิโนวารุณาสหธรรมะจัจจุธาจานิกาสุเรยารุจิราอากูอากูวาสวะเนสิโนทัศเซทตทัสทากายาสเพนนัตถวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิคามงภิกขุหนังสมิติงวะนัน สัมมานามหาสัมมานามาุนสามาุนสุตตะมาคิทาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาหาทากคูหารโยเทวาเยจารโหิตาวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายัสัสสิโนทะเสตททักษัากายสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสัสสิโนมุธมานาภิกขามุง ปิคู่นางสมิธิงว่านางสุการกระดุมห้าอรุณาอาคูเวคาณาซาสหโอทาตะคยห้าปาโมฆะอาคูเทวาวิักคณาสัทธรรมห้ารักษามิสกาจายัสสิโนทนายังอาคาปะจุุโนโยธิสาภิวัสติทัดเซเททัสทากายาสเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันหวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกรรม ภิกขุนังสมิติงวะนังเคมิยาตุสิตายามากัตถะจายัสสิโนลมพิสัมพิตการามเสทัสโชตินามาจาอาสาวนิมานรติโนอาคูหัทธาคูปลันมิธาธาเสเตทาสัทธากายาสเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิคามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สัตเทเทเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันนวะเยนะอักันชุงเยจันเยสัติสาสหะปะรุธาชาติมัคขีลังโอคาตินามนาสวังตาเขโมคาตารังนาคังจังทังวะอสิตาสิตังสุพรมหมาปรมัตโตจัปปุตตาอิธิมัโตสหัสสังนังคุมารติโสจ่โสปาฆะสมิติงวะนังสหัสสะพรมหมาโรกานังมหาพรม อามาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโยยัสส์ีโสทเสถะอิสราอากูปเจกวะสวัติโนเตสันจัปปัจจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจักสัพเพอภิคันเตสินเทเทเวสัพพามหามเกมาราเซนาอภิกามิปสสะกันหัดสะมันที่ยังเอธะคันหัตพันธัถะ ราเคณพันธรรมทูวสมันตาปิวารธรมะโวมุจิตาโกจินังอิทิทัตถามหาเซโนกันหาเซนังอเปสยยิปานินาตารมหจจะสรังคตวารเพระวังยาทธาปาบุสกมีโคธนยันโตสวิชุโกตทาโสปจุทาวติสังขุโตอสยวเส ตัณจะสัพพังอัิญญายะมวะกิโตวานาจักคุมมาตะตโตมัตยิสัทถะสาวเกศสังเสระรเตมาราเซนาพิกันตาเตวิชานาาภิกโวเตจะอาตาะมากรุงสุตวะพุทธสัสนังวีตารเเคหิปกามุงเนสรรมัปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายสัสสิน मोठंति सहापूते ही सावकाते च